พบกับช่องทนวยลูกหนังอีกเช่นเคยนะครับเออวันนี้ก็จะมา เอ่อเกาะติดนะครับศึกเอ่ออาเซียนคัพนะครับของทีมชาติไทยนะครับที่จะลงทำการแข่งขันใน พรุ่งนี้แล้วนะเจอเอ่อติมอร์เลสเต้นะครับคือวันที่แปดเนาะพรุ่งนี้ จะเตะกันที่ เอ่อสนาม อังเดนะครับฮังเดนะสเตเดียม ที่ประเทศเวียดนามนะครับเป็นนัดแรกของกลุ่ม A นะครับ แล้วก็จะถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวี เอ เอส พี แล้วก็ YouTube ของ บี จี Sport นะครับเออเรามา ดูกันซิว่าพรุ่งนี้ ทีมชาติไทยเนี่ยคิดว่าน่าจะมีใครบ้างครับ ตอนนี้เอออิชิอิก็พร้อมมากๆเลยนะ อยากจะได้สามแต้มเต็ม เพราะว่าเจอติมอร์เนี่ยเป็นคู่ต่อสู้ที่ก็ไม่แข็งแกร่งมากนะครับ ก็อยากให้ ทีมเนี่ยเล่นเกมรุกเล่นเกมที่ดูแบบมีประสิทธิภาพนะครับ เป็นที่ประทับใจต่อแฟนบอล โดย การแข่งขันอาเซียนคัพ ชิงแชมป์อาเซียนครั้งนี้ นะฟีฟ่าเนี่ยยกให้เป็น เอ แมตช์ นะคือมีผล ต่อคะแนน จะแพ้จะชนะเนี่ยเพราะว่า คืออย่างทีมไทยเนี่ยถามว่าถ้าแพ้เนี่ยคะแนนอ่ะจะโดนตัดเยอะเลยเพราะว่าอันดับของเราอ่ะมันเหนือกว่า ทีมอื่นๆที่มาแข่งนะครับแต่ถ้าชนะก็จะได้คะแนนเพิ่มแต่ก็ไม่ได้แบบเยอะแยะอะไรมากมายนะถ้าแบบใครชนะแบบชนะทั้งหมดอะนะก็จะได้คะแนนประมาณ สิบสามจุดแปดแปด คะแนนก็จะจะ เอ่อได้ขยับจากที่ เก้าสิบเจ็ด เป็น เก้าสิบหก เออถ้าเกิดนี่กรณีชนะหมดอะนะแต่ถ้าแพ้เนี่ยก็จะโดนจะโดนลดเยอะเลยเพราะว่า อย่างที่บอกครับทีมชาติไทยมีอันดับที่สูงกว่าทุกทีมถ้าเกิดแพ้เนี่ยก็จะทำให้โดนลบคะแนนเยอะนะประมาณนั้น เอ่อ เจอกับติมอร์นัดแรกเนี่ยอิชิอิ ก็น่าจะเน้นตัวผู้เล่นที่ได้มาซ้อมกับทีมตั้งแต่วันแรกๆเลยนะเออน่าจะใช้ผู้เล่นในชุดนั้นก็มีทั้งท่าเรือ แล้วก็แบงคอกผสมผสานกันน่าจะเป็นชุดนั้นแล้วก็มีมีทีมอื่นๆอีกเล็กน้อยนะฮะเรามาลองดูสิบเอ็ด ตัวจริงกันดีกว่าว่าเป็นใครนะเพื่อนๆก็ คิดเห็นกันได้นะครับว่า น่าจะเป็นใครโกก็น่าจะเป็นปฏิวัติคำใหม่นะครับเออนะน่าจะออกสตาร์ทเป็นตัวจริงในตำแหน่งนี้เซนเตอร์สองตัวน่าจะเป็นพันษาเหมวิบูลย์ครับจากบุรีรัมย์นะฮะแล้วก็อีกคนนึงเนี่ยน่าจะเป็นโอกาสของสลิงคาน นะ ถ้าสลิงคานผมว่าอิชิเขาชอบเพราะว่ามีการ อ่านเกมที่ดีเข้าสกัดอะไรตรงเนี้ยผมว่าเขา เขาเขาชอบสลิงคานในจุดนี้ถึงอาจจะตัวไม่ได้ใหญ่แรงปะทะอะไรอย่างเงี้ยนะก็แต่คือในการอ่านเกมในการเข้าสกัดอ่ะเออเขาทำได้เยี่ยมนะทางขวาก็น่าจะเป็นมิเคลสันอยู่แล้วนะมิเคลสันก็พร้อมแน่นอนเพราะว่า ฟีฟ่าเดย์ล่าสุดอ่ะเขาก็ไม่ได้เล่นเขาคงอยากเล่นมากอ่ะอยากเล่นจัดๆเลยอ่ะเนาะแล้วก็เจอเจอติมอร์ด้วยเขาน่าจะแบบเต็มที่กับแมตช์นี้ทางซ้ายก็น่าจะเป็นทิตาธรอักษรศรีนะครับ ก็น่าจะได้ลงในตำแหน่งนี้อย่างต่อเนื่องนะอืม ตรงกลาง ก็ น่าจะเป็นพีระดลนะแล้วก็น่าจะสวมปลอกแขนกัปตันทีมด้วยนะพีระดลซึ่งก็ เข้าใจแผนอิชิอิอยู่แล้วนะสบายๆนะครับเล่นแล้วก็น่าจะเป็นกัปตัน ตรงกลางที่ยืนคู่เขาเนี่ยก็น่าจะเป็นวิลเลียมเวเนเชอร์นะครับ อืมวิลเลียมเวเนเชอร์ที่ได้มีโอกาส ในนัดนี้ที่น่าจะได้มีโอกาสลงเล่นในนัดนี้นะครับก็น่าจะประสานงานกับเบนจามินเดวิสนะซึ่งเบนจามินเดวิสเนี่ยถ้ามันเป็นนัดที่จะให้โอกาสเขาเนี่ยผมว่านัดเนี้ยเหมาะสมแล้วเพราะว่าในแมตช์ที่ไปเจอสิงคโปร์อ่ะเขาก็ไม่ได้ไปด้วย นะแล้วก็ แมตช์เนี้ยเขาน่าจะเป็นเป็น โอกาสที่สำคัญของเขาในการที่ จะได้เล่น นะเพราะว่าประสานงานกับวาเนเชอร์กับพิรดลเนี่ยอืมสามคนน่าสนใจมากทางซ้ายก็น่าจะเป็นโฟแบร์นะครับโฟแบร์เพราะว่าสุปโชคก็ยังไม่มาใช่ไหมก็น่าจะเป็นโอกาสของโฟแบร์ก่อนแล้วก็โฟแบร์ก็มาซ้อมตั้งแต่แรกด้วยทางขวาก็น่าจะเป็นสุพนัทเหมือนตาครับที่เอ่อน่าจะได้กลับมาเล่นในตำแหน่งที่ตัวเองถนัดในตรงนี้นะอืมน่าจะเป็นสุพนัทศูนย์หน้าก็จะเป็นกูตับสั้นครับ กูตับสั้นที่เอ่อเพิ่งหมดสัญญากับเอ่อดาราขับมานะ เออก็น่าจะ ลงในแมตช์นี้เออสามตัวข้างหน้าน่าสนใจมากนะครับว่าถ้ามันเป็นชุดนี้จริงๆอ่ะน่าดู ถ้าจะมีเปลี่ยนแปลงนะผมฟังจากต้องซุยมาเนี่ยอาจจะเป็นตำแหน่งแบ็คอาจจะโยกเอามิเคลสันเนี่ยไปเล่นซ้ายแล้วก็ทางขวาอาจจะเป็นโอกาสของเจมส์เบรดฟอร์ดอืมก็เป็นไปได้ แต่ในตำแหน่งอื่นก็อาจจะมีการสลับสับเปลี่ยนกันนะครับแต่ สิบเอ็ด ตัวจริงคาดว่าน่าจะเป็นชุดนี้นะเออก็เพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็ เออลองลองลองคอมเมนต์มานะครับว่าอยากให้ใครลง อยากให้ใครลงนัดนี้เอออยากให้ใครลงนัดนี้อยากให้ เออเห็นทีมชาติไทยเนี่ยเป็นไงเพราะว่าอย่างที่กล่าวไปข้างต้นนะฮะทีมชาติไทยต้องเน้นในทุกนัดนะเพราะว่ามันเป็นเอ่อเอแมตช์นะครับ มันนับคะแนนซึ่งไอ้ผลชนะมันก็ก็ทำให้คะแนนเราขยับอยู่แล้วแต่ถ้าแพ้หรือว่าเกิดผลเสมอขึ้นมามันจะทำให้คะแนนเราลดเยอะเพราะฉะนั้นก็ต้องเน้นในทุกแมตช์เนาะ เออประมาณนั้น แล้วก็นักเตะที่ ได้ลงในในนัดนี้ ก่อนที่จะเจอมาเลในวันที่ สิบสี่ ธันวานะครับที่เราจะกลับมาเล่นที่ราชมังเนี่ยซึ่งก็น่าจะเป็นชุดใหญ่ชุดเต็มที่ลงแล้วก็น่าจะมีโจนาธานมีสุภโชคมีเอกนิษฐ์อะไรอย่างเงี้ยที่ตามมาสมทบนะฮะก็ต้องน่าโชว์ฟอร์มให้ดีในนักเตะชุดนี้ต้องสามารถเล่นให้ประทับใจอิชิอินะเพื่อต่อยอดในการที่จะลงในแมตช์ต่อๆไปนะครับเออมันเป็นโอกาสสำคัญและของเอ่อ นักเตะในชุดนี้ที่มีโอกาสได้ลงแล้วก็ต้องเร่งโชว์ฟอร์มให้ดีนะฮะ ก็ประมาณนี้นะฮะน่าน่าจะน่าจะอยู่ที่ประมาณนี้เพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาแล้วกัน นะอีกเรื่องหนึ่งก็เรื่องของ เอ่อกุสตาฟส์สันนะครับที่ เอ่อยืม ย้ายมาแบบยืมตัวกับเมืองทองยูไนเต็ดนะครับ ก็ หมดสัญญากับนาราขับนะครับตอนแรกก็คิดว่า บี จี น่าจะเก็บไว้ใช้อะไรยังไงหรือเปล่านะครับแต่ล่าสุดก็ย้ายมายืมตัวกับเมืองทองยูไนเต็ดแล้วนะครับ ผลงานที่เขาลงกับนาราขับเนี่ยก็ลงไปยี่สิบเจ็ดนัดครับยิงไปสองประตู ประมาณนี้นะอืม นะเออเข้ามาที่เมืองทองผมว่าก็น่าจะ ช่วยให้เมืองทองเนี่ย มี squad ในการอ่า squad ในตำแหน่งศูนย์หน้าเนี่ย เพิ่มแล้วก็เป็นการแข่งขันที่ดีสำหรับฟริโซบราวน์นะครับซึ่งตอนนี้เขาก็รับบทหนักเลยจริงๆก็เป็นหน้าเป้าคนเดียวในทีมแทบจะเป็นอย่างนั้นเพราะว่า ปรเมศเนี่ยก็จะแบบขยับลงมาเล่น ต่ำซะหน่อยนะแล้วคือหน้าเป้าส่วนใหญ่ก็จะเป็นบราวน์เลยนะการเข้ามาของกุสตาฟส์สันเนี่ยก็จะทำเพิ่มให้ ความแข็งแกร่งของเมืองทองเพิ่มมากขึ้นแล้วก็การแข่งขันในทีมเพิ่มมากขึ้นเออจะทำให้บราวน์เนี่ยยิ่งกระตุ้นฟอร์มของตัวเองด้วยเออนะประมาณนี้ แล้วก็ส่วนที่ เอ่อพอกุสตาฟส์สันมาแล้วเนี่ยคนที่จะย้ายไปอย่างที่มีข่าวกันก็อาจจะอย่างที่เรารู้กันครับอาจจะเป็นเอ่อเอกนิษฐ์หรือเปล่าอันนี้ก็ต้องมาติดตามกันนะครับว่าดีลนี้จะเกิดขึ้นหรือเปล่าเนาะประมาณนี้ครับพรุ่งนี้ก็เชียร์ทีมชาติไทยครับเจอติมอร์ เลสเต้นัดแรกนะครับ ใน ช่วง เวลาประมาณ สองทุ่มนะถ่ายทอดสดทางไทยรัฐทีวีแล้วก็ เอ เอส Play นะครับ YouTube บี จี Sport นะเอาใจช่วยเอาใจเชียร์ทีมชาติไทยชุดนี้ให้คว้าแชมป์ อาเซียนคัพมาให้ได้นะครับโอ้โหเป็นเรื่องที่น่าตื่นเต้นนะอยากดูชุดนี้อยากดูนักเตะใหม่ๆโชว์ฟอร์มดีๆนะครับเล่นให้ประทับใจนะครับแค่นี้ที่แฟนบอลทีมชาติไทยต้องการนะอ่ะแล้วเจอกันในคลิปหน้านะครับเพื่อนๆคิดเห็นยังไงก็คอมเมนต์เข้ามาฝากกดไลค์กดแชร์กด Subscribe ให้ทนวยลูกหนังด้วยนะจ๊ะแล้วเจอกันสวัสดีบ๊ายบาย Thailand วู้ฮู้